สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 28 ธันวาคม 2564 ครับผมนครตะลอนวัวมาอยู่ตลาดบ้านจาน ตลาดย่อมๆตลาดน้อยๆนี่ครับเอาเป็นงัว ย่อมๆนะครับอยู่ในวงนี่เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้ นะครับผมพอเบิ่งงัวแรกงัวไทยนะครับของอันนี้สวัสดีครับ เป็นงัวไทยเนาะครับเนาะ เปิดไว้จักบาทครับงัวไทยนี่
22ครับ
มี12 22,000เนาะครับเนาะ เป็นงัวไทยหน่อย เพิ่นได้ลูกมาจากตัวครับงัวไทยหน่อยตัวนี้
หวยงัวผูครับ
โอ้มันงัวผู้บ่เอา โอ้เบิ่งหน้าตา <laughs> ว่ามันตัวแม่ได้เบิ่งเขาเพิ่นเบิ่งกันนะ เป็นตัวผู้เนาะ22,000งัวไทยนะครับงัวไทย ไทยกี่หรือไทยกลาง
ไทยกลาง
ไทยกลางเนาะเป็นงัวไทยกลางนะครับเนี่ยเป็นตัวผู้นะครับนี่ผมนึกว่ามันตัวแม่ นะเป็นตัวผู้ เปิดไว้22,000นะครับ สูงประมาณสัก115นี่แล้วเนาะประมาณ115อายุจักปีแล้วครับนี่
สิเข้า2 ปีครับ
โอ้ที่เขา2 ปีเป็นตัวผู้นะครับ เป็นพ่อพันธุ์ นี่พ่อพันธุ์เอา <laughs> นะครับ เบิ่งรูปร่างเพิ่นคล้ายๆตัวเมียแต่บ่แม่นเป็นตัวผู้นะครับ เอาพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงนะครับอยากได้เขาคอกเลี้ยง นะครับ22,000ครับ งัวไทยกลางครับเป็นไทยกลาง นี่หน้าตาเพิ่น เอาเบิ่งเล็บเบิ่งแข้งขาเพิ่นนะครับ ไทยกลางเบอร์โทรเลยครับ โอ้นี่ก็แม่น้องเจ้าบ่ โอ้ มันคือเชียงแท้นี่ไหม นะครับ ไทยกลางอันนี้ก็แม่นบ่
แม่ครับ
แม่สาวนี่เนาะ โอ้สวยเลยเนาะสีดี แม่สาว อันนี้ พ่อพันธุ์เพิ่นนั่น
ลูกอันดามันครับ
โอ้อันดามันบ่เป็นลูกอันดามันเนาะ โอ้เจ้าพ่อสีสวยเนาะ เป็นลูกอันดามันเปิดไว้เท่าใดตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้46ครับ
เปิดไว้46,000เนาะครับเนาะ สูงประมาณเท่าใดครับนี่
ตอนนี้ประมาณ129ครับ
129วัดมาแล้วนะครับแน่นอนเลย129นะครับ เอาเบิ้ง แข้งขาเพิ่นนะครับไม่มีตำหนิเนาะ
บ่มีครับ
ไม่มีตำหนิเลยครับเด้อเป็นงัวแม่สาวเด้อครับนี่เด้อ ประมาณจักปีนั่นน่ะ
46,000ครับแม่มัน
ประมาณจักปี
เข้า10 เดือนครับ
โอ้ แม่สาวนี่ประมาณสิเข้า10 เดือนนะครับเด้อนี่ เอานี่ครับสิเข้า10 เดือน เอาเบิ่งบันท้ายเพิ่นครับ เป็นลูกอันดามันแม่สาวนะครับนี่เด้อ นะครับบันท้ายเพิ่นก็สวยนะครับขาเพิ่นก็ดีนะครับบ่มีตำหนิครับบ่มีตำหนิรับประกันตำหนิหมด หัวโล้นบ่ครับนี่
หัวโล้นครับ
หัวโล้นนะครับนี่แม่สาว แม่สาวหัวโล้นอันดามัน ลูกอันดามัน นะครับเอา
นี่ดิ ไงบ่
นี่นะครับนี่สวยๆลูกอันดามัน นะครับเบิ้งแข้งขามันเหยียดๆตรงๆดีๆบ่มีตำหนิครับสีเพิ่นก็สวย เอา งัวแค่ประมาณ10 เดือนนะครับเด้อเบิ้งลำโตเพิ่นยาวๆนี่ครับ นะครับเนื้อหนังดีๆเอานี่ครับ เอาพี่น้องเบิ้งเอา เล็บก็สวยอยู่ครับ เนื้อหนังดีๆเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
46,000ครับ
46,000อันนี้ก็แม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
เป็นลูกคนบ่น่ะ
บ่แม่นครับ
โอ้
แม่ม่านแม่น่ะแม่ท้อง
โอ้ อันดามันลูกอันดามันแม่สาวเอาบัดนี้เบิ้งตัวนี้นี่
2 เดือน
งัวข้อเลื่อยนี่เนาะซาโลเล่นี่เนาะ
ครับผม
เป็นเพิ่นท้องแล้วบ่
ท้องนะครับ
ท้องแล้วเป็นท้องแรกบ่ครับบ่
บ่ครับท้องสอง
โอ้ท้องที่สองนะครับอยู่ในท้องเพิ่นผสมโค้มโต
สมซาโลเล่ครับ
ผสมซาโลเล่โค้มโตมาเนาะ
ครับ
เอาเป็นได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับอยู่ในท้องเพิ่นเป็นตัวที่สองในจักเดือนแล้วครับ
เอส2 เดือนครับ
โอ้ได้2 เดือนผสมได้2 เดือน ซาโลเล่ข้อเลื่อยครับลำตัวยาวๆครับนี่ สูงเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้142ครับ
142นะครับ เอาน้องเพิ่นวัดมาแน่นอนแหละครับ142เด้อครับนี่เด้อ บ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีครับ
ไม่มีตำหนินะครับเดี๋ยวผมถ่ายอ้อม บรรทายให้เบิ่งนะครับนี่เอา หางเพิ่นก็ยาวๆครับฝ้อยหางสวยๆสีทองๆนี่ครับนี่ นะครับ เอาพี่น้องเบิ่งนะครับนี่แข้งขาบ่มีตำหนินะครับน้องเพิ่นรับ ประกันตำหนิดูกส่วนก็ดีครับนี่ บ่มียุบมีสุด สีก็ดีครับ สีออกไม่ไหม นะครับ แข้งขาก็ดีครับเนี่ยเอาพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อนี่ หัวโล้นเนาะ หัวโล้นๆนี่เนาะ ซาโดเล่นะครับหัวโล้นๆเอาเบิ่งทั้งหน้าเพิ่นนะครับเด้อ ท้ายอ้อมตัวให้พี่น้องเบิ่งเลยครับนี่ นะครับนี่เชื่องเชื่องครับเอา แข้งขาก็ดีๆนี่นะครับ ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้อยู่ในท้องเพิ่นผสมซาโลเล่มาได้2 เดือนแล้วเด้อครับเด้ออยู่ในท้องเพิ่นน่ะ นี่ครับเอาเปิดไว้เท่าไหร่ก็ เปิดไว้เท่าไหร่
46ครับ
โอ้46,000นะครับเด้อซาโลเล่แม่ม่านนี่ครับซาโลเล่แม่ม่านนี่46,000เบอร์โทรเลยครับบาทนี่
082ครับ
082
386
386
1551ครับ
1551น้องอยู่บ้านไหน
สกลครับ
โอ้สกลนครภูพานทั้งตรงไว้พุ่นน่ะ
ครับ
โอ้สังข้อ อำเภอภูพานนะครับเนี่ยเอา วันนี้เพิ่นได้มาแม่สาวแล้วก็ซาโดเล่แม่ม่านแล้วก็ งวดไทยเลยครับเด้อพี่น้องสนใจกับเบอร์นี่เลยครับอยู่ใต้คลิปเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ <laughs> อันมูนี่เลยครับ <laughs> อันมูนี่ ขายหมดแล้วบ่ครับ ฮะ
งัวน้องนี่ล่ะ
ขายหมดแล้วบ่
ยัง
อันนั้นเด้เนี่ย
อันนั้นของผู้พุ่น
อันนี้เอาห้องแม่นี่มั้ย ห่วยคือสีสวยนี่ไหมลายๆ
สีสวยได้ลายเสือ
ซาโลเล่นี่นะ อันนั้น ก็แม่นแม่นบ่
แม่น
อ๋อซาโลเล่นี่ครับนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับซาโลเล่นี่
เปิดไว้ 35
35,000เนาะครับเนาะ
แม่สาว
สูงเท่าไหร่เนาะนี่ครับ
สิบ่130ขึ้นอยู่บ่
130บวก
อืม
130บวก
อืม
เพิ่นเป็นแม่สาวบ่หรือได้ลูก
แม่สาวแม่สาว
แม่สาวท่านได้ลูกจักเทื่อเนาะ
ยังพร้อมเป็นสัตว์
พร้อมผสมเนาะ
พร้อมผสม
เป็นแม่สาวด้วยครับเนี่ยซาโลเล่ ไล่แปลกๆเลยเนาะ แม่นบ่ ไล่คือเสือนี่ <laughs> เอาเป็นแม่สาวด้วยครับซาโลเล่นี่สูงประมาณ130บวกนะครับเบื้องบันท้ายเพิ่นนี่ครับ นี่ครับเอานี่
ขึ้นแล้วนะ
อ้าวพร้อมจะผสมนะครับนี่ หางมันสวยๆครับเป็นแม่สาวชาโลเล่นะครับ เบื้องหน้าตาเพิ่นนี่ครับนี่ นะครับแข้งขารับประกันตำนี้เนาะ
รับประกันตำนี้
ไม่มีนะครับตำนี้บ่มีนะครับเอาพี่น้องเบิ่งเอานี่เล็บขา ยืนได้เหยียดๆตรงๆอยู่ครับนี่ขาเพิ่น สมบูรณ์สมบูรณ์อยู่ครับเล็บเพิ่นก็ได้เอา นี่ครับ ดูกสวงกันสมบูรณ์ครับบดสุด สี่โค้งดีลำตัวยาวๆครับซาโลเล่ ซาโลเล่นี่ลำตัวยาวๆนะครับ ฝ้อยหางสีทองสวยๆนี่ครับเป็นแม่สาวเด้อครับเด้อแต่ว่าพร้อมผสม นะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นสัตว์แล้วนี่ นี่ครับ ชาโลเล่แม่สาว เปิดไว้เท่าไรก็ครับนี่
35
35,000นะครับ 35,000เอาเบอร์นี้เอาตัวนี้ก็เนาะจังบอกเบอร์โทร แม่สาวคือกันตัวนี้เนาะ
แม่สาวคือกัน
เปิดไว้เท่าไรครับตัวนี้
เปิดไว้35คือกัน
35,000คือกันนะครับ เพิ่นบ่เคยเข้าตลาดบ่
บ่เคยเข้าจักเทื่อ
โอ้พึ่งมาเหมือนงัวบ้านๆนะบ่เคยเข้าตลาด
แม่น งัวบ้าน
เป็นย่านๆห้นๆอยู่นี่เนาะ
เออ
เปิดไว้35,000สูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ก็สิบ่130อยู่ว่า
เอา130
เออ130นี่ละ
130 บาทเอาซาโลเล่ตัวนี้ก็เสื่องๆแล้วนี่เนาะ
เชื่อง
<laughs> เอานี่ครับ แม่สาวน้อยคือกันเนาะนี่เปิดไว้35,000คือกันเบิ่งบันท้ายเพิ่นครับนี่
จ้า จ้า งาม
อ๋อบันท้ายคือสวย นี่ครับเอา อันนี้จักปีครับนี่
อายุปีกว่า
ปีกลัว ยังน้อยอยู่เนาะ ปีกลัวนะครับนี่เด้อปีกลัวนี่ครับ อ๋อนี่ครับบ่เคยเข้าตลาดแต่ว่าก็เชื่องอยู่ครับเชื่องเชื่อง อ๋อนี่ครับ อ๋อแม่สาวเบิ้งแข้งขาเพิ่น
นี่ก็ซ้ำนี่ล่ะอ้าย
ไม่มีตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิอ้าย
ไม่มีตำหนิ เพิ่นที่ห้นครับเพิ่นที่ห้น เพิ่นบ่เคยเข้าตลาดมา เอานี่ สีสวยๆครับเอาหน้าหนาอยู่ครับเนื้อหนังดีๆอยู่นี่ นะครับลึงก็สวยอยู่ นะครับ
เออรอบเอาก็ธรรมดาร้อยละเนาะ
<laughs> เอาเลยครับเอา เบิ้งคักๆได้ผมไทยเบิ้ง เอารอบโตนะครับแม่สาวนะครับแม่สาวนี่ หน้าตาเพิ่นก็สวยอยู่ครับ เปิดไว้35,000เอาบัดนี้เบอร์โทรเลยครับบัดนี้แม่
084
084
516
516
2219
2219
จ้าห้วยเพิงห้วยเพิง
จากอำเภอห้วยพึ่งกาฬสินธุ์นะครับเอาพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงเบอร์โทรใต้คลิปด้วยครับเด้อ นี่แหละครับแม่สาวไซโลเล่ตัวนี้แหละ
ขายจักบาท นี่นั่นจักบาทสิขาย
ไงเสิร์ชบ่ได้หยังมาบ่มื้อนี้
บ่ครับบ่มีหยังจักตัวเบิดเมื่อวานนี่
บ่
ขายบ้านลุบหวานหมดเลย
โอ้ไปบรรลุ
อ้ายบ้านลูกขายดี
บ่ก็พอได้ขายหันมันเป็นตลาดจังซี่ล่ะใหม่ๆ
เถิกน้อยเฮาไงเถิกน้อยเจ้าบ่
ครับ
โอ้
เออนั่นน่ะ
บ่
โอ้โหยาถึงว่าไผน้อยเจ็ด
ไงเปิดไว้เท่าไหร่
คุณครับ
<laughs> บ่
ครับผู้ชมว่าน่ะ
ผู้ใด
เพิ่นเปิดอัน
ไงวะ
เศร้าเจ็ดว่าหั่นเปิดเศร้าเจ็ด
โอ้เปิดซาเจ็ดบ่ไง
ครับครับยังบ่เคยว่านะ
โอ้ไงวะครับ
โทรมาหากู
ว่า <laughs> เถิกหน่อย เถิกหน่อยนี่เปิดไว้เท่าไหร่ก็
เอ้ยเศร้าเจ็ด
โอ้27,000สูงเนาะสูงเท่าไหร่ครับนี่
เอ้ยมันบ่ได้วัดมันประมาณ
130บวก
ที่วาง30นี่ละ
130ขึ้นนะครับเด้อ130ขึ้น27,000เนาะ ขาเพิ่นยาวๆเนาะ ขาเพิ่นยาวๆนี่จักปีเนาะครับนี่
ว่าอย่างว่า บ่ทันได้พอปีดอกว่าน่ะ
บ่ทันได้พอปีเนาะ
ประมาณ9 เดือน8 เดือน9 เดือนนี่ล่ะ
ประมาณ9 เดือนแต่ว่าหูเพิ่นยาวๆเนาะ
มันแม่มันหูไปออก
โอ้เป็นแม่หูบ่
แม่หูครับ
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์โค้มโตมาเนาะ
ผมไอ้
ผู้ใด
ผมหลอดของไอ้พริกแดง
โอ้พริกแดง โอ้เป็นลูกของพริกแดงนะครับนี่เด้อ
พริกแดงแม่มันขาว
โอ้แม่สีขาวแต่เป็นลูกพริกแดงเนาะ
ครับ พริกแดง
โอ้แต่ว่าหน้าตาเพิ่นดีหูยาวๆนี่ผมสงสัยอยู่ผมว่ามันลูกโค้มโตบ่แม่นหรอก เอาเป็นลูกพริกแดงเนาะครับเนาะ หน้าตารอๆได้ครับลูกพริกแดงนี่ครับนี่ครับหูยาวๆนะครับเด้อเพราะว่าแม่เพิ่นหูยาวเนาะ นี่เอารอรูปรอๆสวยอยู่นี่ครับ นี่ครับเอาแข้งขาไม่มีตำหนินะพ่อเนาะ
มุ้งตรงนี้
ไม่มีตำหนินะครับ อนาคตพอพันธุ์ได้เลยครับนี่เด้อลูกพริกแดง ขายาวๆสูงๆนี่ครับเล็บเพิ่นกับบ่มีตำหนิเด้อครับเด้อ แข้งขาเพิ่น นี่ครับเบิ่ง ถือว่า โครงสร้างดีครับเนี่ยโครงสร้างดีขาเพิ่นนะครับ ขาเพิ่นยืนตรงๆเหยียดๆดีๆนี่ครับเอา สีก็ดีเด้อครับนี่ลูกพริกแดงนี่ครับเบิ่งบันท้ายเพิ่น นี่ครับนี่ นะครับ สมส่วนครับสมส่วน เชียงเชียง เชียงเชียงนี่ เอาลูกพริกแดงนะครับนี่เด้อพริกแดงนี่ ลำโตก็ดีครับ เนื้อหนังก็ดีนี่เอาสีก็สวย เชื่องเชื่องหน้าตาก็รูปหล่อๆเอาเปิดไว้27,000เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรเลยพ่อ
เบอร์โทร 093
093
487
487
1320
1320
ครับผม
เอาเบอร์อยู่ใต้คลิปครับพี่น้องอยากได้ เขาคอกเลี้ยง เอา ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
ครับครับครับ
<laughs> เมื่อกี้อันเพิ่นพากันยืนในห้องผู้ใดครับตัวเทิกเป็น
จักแล้วย่างไปใส่แม่
ไปหากินยา เอาเดี๋ยวจะกลับมาเบิ่งครับเถิกตัวนี้สวยอยู่ นะครับเจ้าของเพิ่นไปรถอยู่ มาซื้อบ่ มาดู ของยายการบ่มีเลยบ่มื้อนี้
มีแม่ลูกเนี่ยเอามาครบเลยนะครับนี่ครบเนี่ยพอมาขายเขาเจ้าแล้ว
โอ้ขายแล้วอันนี้ ห้องผู้ใดนะครับนี่
จังหวะโพจัก
ห้องยายใสบ่
จังหวะแม่นเอ้ยนี่ชุดน้อยของเจ๊สัตว์ ที่แม่นนี่ดอกว่าวันอยู่
แต่ใช้ผีเพิ่นเอิ้น ดีซูเปอร์ลุงพลแน่นี่
โอ้ครับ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 
แม่นแม่นบ่นี่
ของแท้ของแท้ของแท้นี่
ลุงพลแน่นี่
อันบักแม่ขาวๆนั่นน่ะ
น้อยๆสองน้อยของไผ่ผู้แม่เขา
โอ้
อันนี้มีมันมีสองน้อย
ดีซูเปอร์เพิ่นนี่
โอ้สองน้อยนี่บ่
ครับครับ
<laughs> สองน้อย
ซีนของไสบ่ซีนนี่ก็ ซีนนี่ของไสบ่
ของหนอนิดนั่นเดียวว่า
โอ้โอ้นอนนิดอันนั้น
เจ้าไปถามหนอนิดอันนี้
บ่มันลูกตัวนี้เนาะบ่แม่นลูกเฉลยตัวนี้นอนนิดนั่น
บ่เหลือลูกมันตัวแดงนั่นแหละ
เอาขาวๆนี่เนาะซาโลเล่น้อยๆ
นั่นเลยครับ22เดือน
เปิดไว้22ตัวเมียเด้เนาะ
สองตัวเมียครับ
ตัวเมียเปิดไว้22,000
ครับ
แม่สาวหน่อยๆเนาะ
น้อยสาวน้อย
ท่านได้พ่อปี
ได้5 เดือนนึง
ได้5 เดือนนึง
ว่า5 เดือนนึงนี่
สูงได้บ่115นี่
โอ้ย115นี่ล่ะย่างมันก็ได้
ประมาณ 115
มันกับเพียงนี่เนาะเม็ดนึงกับเพียงนี่เขามันก็สูงก็ 115นี่ละ
เพราะว่า 115เพราะ5 เดือนเนาะ
5 เดือนนึงนี่
โอ้วัวน้อยๆ 5 เดือน
แม่มันขาย แม่มันขายคือสักคนมือวันอาทิตย์นั่นละ
แยกมาจากแม่มาหน่อยโอ้หน้าตามันก็ดีได้ครับ สาวน้อยอยู่อนุบาลอยู่เด้อครับนี่เด้อกันแม่ <laughs> ท่านได้ขึ้นปนหนึ่งหรอกครับนี่เนาะ น้อยๆนี่ครับ เป็นซาโลเล่ครับขนที่ดีสีขาวๆนะครับแข้งขาก็ดีครับเนี่ยเอาล่ำโต
เอาเสียงน้ำเนาะ
แขนยาวๆเจ้าเพิ่นน้อยอยู่ครับอายุแค่5 เดือน นะถ้าใหญ่มากนี่เบิ่งหางมันก็ใหญ่นะครับนี่ หางก็ใหญ่คันมันเพิ่นเติบโตมากก็สิสูงใหญ่สวยอยู่เด้อนี่
ครับครับครับสูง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 
เพิ่ง5 เดือนนึงนี่
ครับครับใหญ่ใหญ่ใหญ่
เขาก็อยู่อนุบาล
เออมันหากานุ
ท่านได้ขึ้นปหนึ่ง
หากาขึ้นปหนึ่ง หากาสิอนุบาล
อนุบาลอยู่อนุบาลอยู่เอา22,000เนาะ
22,000
เอา อีกตัวหนึ่งพูดบ่
นั่นแหละตัวนึงอีกมุมเฮานี่แหละอีกมุม
มุม
ตัวนั้น23
โอ้เปิดไว้23 23ก็ประมาณ
ร้อยร้อยร้อยพอๆกัน115นี่นะ
115ขึ้น115บวกตัวนี้เอา อายุ เท่าไหร่ดิ
ซ้ำกันละ5 เดือนละ 6เดือน 7 เดือนละตัวนั้น
5 เดือน 5ประมาณ6 เดือนเนาะ
7 เดือนแล้วละตัวนั้น
โอ้7 เดือนแล้วประมาณ7 เดือน เปิดไว้23เอาพี่น้องเบิ่งเด้องัวน้อยๆนะครับ อายุน้อยๆนะครับราคาบ้านๆเฮานี่ครับ ราคาบ้านๆนะครับเนี่ยเอา งัวเชื่อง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  เอาเลี้ยงหน่อยครับเบิ่งลำตัวเพิ่นก็ดีเด้อครับถ้าใหญ่มากก็สิสวยยาวอยู่นี่ครับ เนื้อหนังเพิ่น เอาเบิ่งแข้งขานะครับ
งัวไทยงัวบามันเนี่ยบ่ไทยเลย
เอาบ่มันไทยบ่
บ่เป็นงัวบามันเด้ครับ
เป็นบามัน
เลียดบามันเนี่ย
เป็นบามันนะครับเนี่ยเด้อบามันนี่ครับนี่
ครับบามัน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 บ่เป็นไทย
บามันนะครับ
ไทยใหญ่กับบ่แม่นแล้วเป็นบามัน
เป็นบามัน
มันเป็นบามันและเลียดบา
ยังน้อยอยู่ เอา23,000เนาะ
23,000 45,000แล้วคู่นี่
คู่นี่45,000
ครับเอาเบิดคู่นี่ก็ 45,000
อันเมดคู่ก็ได้ถือกว่า
ถือครับ
แยก
ถือครับ
เอา ของไอ้ใสมีเท่านี้เนาะเบอร์นี่ใส่เลยเบอร์
ครับ 062
062
184
184
90 9013
9013
ครับ
หมดแล้ว
หน้าตาหลิวบ่ลานบ่มีงัว
แม่งเขาขาห้องไผ่เนาะคุณ
งัวบ่มีออกมา
เทิงหน่อยๆโมแมน
ฮะโอ้เนี่ยของลุงกวาง
ฮะ
ของลุงกวาง
เอ๊ะ
ครับเสียดำ โอ้ของลุงผมมาหลายสายแล้วล่ะ
โอ้นี่กองเงินเขาขาวของท่านบ่เนี่ย
แม่น
ตั้งไว้นะ
อืม
แม่เดียวๆนี่นะ
เออ
โอ้เดียวๆนี่เอาเปิดไว้เท่าไหร่แม่ใหญ่ๆขาวๆนี่ครับ
เดียว 37,000
37,000
แม่น
บามันเนาะ
บามา
บามันขาวนะครับ 37,000เพิ่นสูงเท่าไหร่เนาะครับนี่
เออ โอ้บ่ได้วัดเลยเด้อ
140
ประมาณนี้ล่ะ
ประมาณ140
เออ
ประมาณ140
อืม
เพิ่นได้ลูกมาจากโตแล้วครับ
ว่ามันมาสองตัวแล้วบ่
ลูกสองโตเนาะ
เออ
เดี๋ยวนี้ท้องว่างเนาะ
แม่นท้องว่าง
ท้องว่าง กันผสมอีกเป็นตัวที่สาม
เออ
กันผสมเป็นตัวที่สามเนาะ
แม่น อืม
เอาได้ลูกมาสองตัวแล้วเด้อครับเด้อคันผสมอีกก็จะเป็นตัวที่สาม
แม่น
บ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่
แข้งขาเพิ่นก็
เออ
สวยๆเด้เล็บก็ดีๆหน้าตาก็ดีๆเชื่องๆเลยเนาะ
สวยดี เรียบดี แม่น
บามันนะครับบามันขาวนี่ครับเอา
เอามา
สูงประมาณ140นะครับ 140บวกพุ่นละ
เออ
ลำตัวเพิ่นก็ยาวๆนี่ครับ
อืมยาว
นะครับเนื้อหนังเพิ่นก็ดีครับหนาๆลึกๆอยู่ครับนี่ เอานี่ครับ
ยาวดีเนาะราวดี
เวลาเพิ่นยืนแข้งขาเพิ่นก็สวยๆครับเหยียดๆตรงๆอยู่นี่ครับเอา เต้านมก็ดีเนาะ
ดี
สี่เต้าบ่ครับบ่
ที่เต้า
เต้านมสี่เต้าเด้อครับเด้อนี่ ให้ลูกมาแล้วสองตัวครับพี่น้องไว้ผสมกันเป็นตัวที่สาม นี่ครับเอาสวยๆสวยๆว่าที่ท้ายบ้านท้ายเพิ่นอยากตื่นๆเนาะ
เตือน
ตื่นกล่องนะ ครับตื่นกล่องซื่อๆครับแต่ว่าเพิ่นเชื่องเชื่องครับนี่ นะครับเพิ่นเชื่องเชื่อง นี่ครับเอานี่ บันท้ายเพิ่น นี่ครับเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
37,000
37,000เบอร์โทรเลยครับ
084
084
420
420
4744
4744เอาพี่น้องอย่างไรงัวไปเลี้ยงครับงัวบ้านๆนี่ครับเอาเลี้ยงกินหญ้ากินหยังกินน้ำไห้น้ำหน้านี่เนาะน้ำเป็นงัวคอกเด้อครับนี่เด้อ
แม่น แม่นแล้ว ก็
เอาโทรมาเลยครับเบอร์อยู่ใต้คลิปนะครับเด้อ
เออ
เอานี่นาเลี้ยงครับเป็นบามันนะครับบามันสีขาวๆสวยๆเชื่องๆนี่ครับ
นาเรียก อืมง่ายดี
นะครับผูกกินหญ้าให้หนอกให้หน้าเฮ้านี่
เออ
มดมือก็ได้
นั่นแหละแม่น
มีตัวเดียวนี่บ่พ่อ
เออเอามาสามตัว
ใส่ตัวใดเนี่ย
ตัวนั่นแหละ
โอ้อันนี้ก็แม่นบ่นี่
แม่น
สาวน้อยนี่นะ
อืมตัวผู้
โอ้ตัวผู้บ่
ตัวนั้นตัวสาว
โอ้นี่ตัวสาวนี่เอาตัวสาวก่อนพ่อ
อืม
โอ้นี่เปิดไว้เท่าไหร่แม่นี่
เปิดไว้สามหา
35,000เนาะ
แม่แดงเออ
แม่สาว
แม่สาว
เนาะ บามันแดง
บามันแดง
นะครับเป็นบามันแดงแม่สาวด้วยนี่ครับ
อืม
เพิ่นได้จักปีแล้วพ่อรู้บ่ครับนี่
บ่
ครับอ่ะ
มาเอาเขา
โอ้บ่เป็นหยัง
ตัวปีนละ
เอา แม่สาวด้วยครับเด้อแม่สาวสูงประมาณสัก
อืม
120นี่เนาะครับ
120นี่ล่ะ
120เชื่องอยู่ครับนี่เอามาหาผมเหรอ นะครับ เอางัวเชื่องเชื่องงัวบ้านๆนะครับของพ่อเพิ่นเลี้ยงอยู่บ้านๆเนาะ ปลูกน้ำไห้น้ำหน้านี่ครับเอาเป็นแม่สาวด้วยครับนี่เด้อ แข้งขามีตรงนี้เบิ่งบั้นท้ายเพิ่นครับนี่บ่มีตำหนิแข้งขานะครับเด้อ นะครับเพิ่นบ่เคยมาตลาดเด้เพิ่นนี่ห้นๆแต่ว่าเชื่องนี่ครับนี่นี่นี่ นะครับมาเบิ่งกล้องแล้วนี่เอา นะครับนี่ขาเพิ่นก็ดีครับบ่มีตำหนิเนาะ
เออบ่มี
ไม่มีตำหนิครับ <laughs> เอาเลยพี่น้องมึงเอาเด้อแม่สาวนี่เบิ่งบั้นท้ายเพิ่น30,000เท่าไหร่ครับนี่
5,000
35,000นะครับ เอาพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงกันเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปครับนี่เชื่องเชื่อง แม่สาวแม่สาวน้อยครับแม่สาวน้อย นี่ครับเบอร์โทรเบอร์เก่าเนาะ
เบอร์เก้าแล้ว
จะลงไปใต้คลิปอันนี้เป็นเทิกน้อยบ่นี่
เล็กน้อย
เทิกน้อยนี่ จักบาทครับนี่
15,000
15,000
แม่น
15,000นี่ จักเดือนงัวนี่15,000นะครับนี่เป็นตัวผู้นะครับนี่ เป็นตัวผู้เทิกน้อยเอา <laughs> นะครับเอาตัวผู้เทิกน้อยนี่ เอาผมถ่ายรอบตัวเบิ้งครับ 15,000
แม่น
15,000 15,000นะครับนี่ เทิกน้อยเทิกน้อยเป็นวัวเทิก แข้งขาก็ดีอยู่เนาะ
นี่
บ่มีตำหนิคือกัน
บ่
เอาพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงนะครับเด้อเปิดไว้ที่15,000นี่ครับ15,000นี่งัวยังได้น้อยอยู่ครับเอา ผมเอาเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อคุณพ่อ จากบ้านไหนครับ
อยู่ ดอนแค้นนี่นาคู่นี่แหละ
โอ้ ดอนแค้นนาคูบ้านนาคู่ อันนั้นแม่นบ่เนี่ย
บ่จังผู้ใด
บ่ เอามื้อนี้ นะครับตลาดบ้านจานเป็นตลาดย่อมๆนะครับเอาผมก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นตลาดย่อมๆนะครับตลาดอยู่ บ้านๆเฮานี่ครับเอาเป็นงัวเลี้ยงบ้านๆครับพี่น้อง สนใจงัวบ้านๆนะครับก็เบิ่ง ตลาดนี่แหละครับที่ผมมาถ่ายเบิ่งครับขอบคุณพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม นครตะลอนวัวครับ นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ